โลกนี้อันตรายถ้าไปไม่ถูกที่ ในโลกที่กว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ วัฒนธรรมผู้คน หรือสถานการณ์ การเดินทาง หรือการใช้ชีวิต จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการไปถึงเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของการไปให้ถูกที่ด้วย เพราะในขณะที่บางสถานที่อบอุ่น และปลอดภัย บางแห่งก็แฝงไปด้วยอันตรายที่มองไม่เห็น 1. สถานที่ผิดเวลา เคยได้ยินไหมว่า เวลาและสถานที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้สิ่งดีๆ กลายเป็นเรื่องเลวร้ายได้ เช่น การเดินทางท่องเที่ยวในยามค่ำคืน โดยไม่รู้ทาง หรือการเข้าไปในพื้นที่อ่อนไหวที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แม้แต่ในเมืองที่ดูปลอดภัย ก็ยังมีมุมมืดที่ควรหลีกเลี่ยง บางครั้ง แค่ไปผิดเวลา ก็เปลี่ยนโชคดี เป็นโชคร้ายได้ทันที 2. ความไม่รู้คืออันตราย เมื่อเราไปในที่ที่เราไม่รู้จักไม่รู้ภาษา ไม่เข้าใจวัฒนธรรม หรือแม้แต่ไม่รู้กฎระเบียบความไม่รู้เหล่านี้ สามารถสร้างปัญหาใหญ่ เช่น การแต่งกายไม่เหมาะสม ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือการถ่ายรูปในจุดต้องห้าม ความตั้งใจดีอาจถูกเข้าใจผิด และนำมาซึ่งอันตรายทั้งทางกายและใจ 3. ไม่ใช่ทุกที่ต้อนรับทุกคน บางสถานที่เปิดต้อนรับนักเดินทางอย่างอบอุ่น แต่บางแห่งกลับไม่เหมาะกับคนภายนอก โดยเฉพาะเมื่อไม่มีการเตรียมตัวหรือเรียนรู้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นเขตหวงห้ามเขตของชนเผ่าพื้นเมือง หรือพื้นที่ธรรมชาติที่เปราะบาง ทุกก้าวของเราอาจส่งผลต่อสมดุลของสิ่งแวดล้อม หรือความสัมพันธ์ของชุมชนได้ โดยไม่รู้ตัว 4. ความประมาทคือประตูสู่อันตราย คนส่วนใหญ่ไม่ได้เจออันตราย เพราะความชั่วร้ายของโลก แต่เพราะความประมาทของตนเอง เช่น การหลงทาง เพราะไม่ศึกษาเส้นทาง การไว้ใจคนแปลกหน้ามากเกินไป หรือการละเลยข้อควรระวังเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจนำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่ บทสรุป โลกนี้มีทั้งความงดงาม และอันตราย โลกไม่เคยเป็นที่ที่น่ากลัวโดยตัวมันเอง แต่มนุษย์ต่างหากที่บางครั้งเลือกไปผิดที่ในเวลา ที่ไม่เหมาะสมด้วยใจที่ไม่รู้เท่าทัน หากเราเรียนรู้ เตรียมพร้อม และมีสติในการเดินทางไม่ว่าจะในโลกกายภาพ หรือในโลกของความคิด โลกก็จะกลายเป็นที่ที่สวยงาม และปลอดภัยขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะชีวิตไม่ใช่แค่การเดินทางไปให้ถึง แต่คือการเลือกทางให้ถูกต้อง บางทีโลกมันไม่ได้โหดหรอก แค่เราไปผิดที่ในเวลาที่ไม่ควรไปมา บางที่ดูสวยแต่แฝงอันตราย บางคนน่ารัก แต่ไม่ได้จริงใจ เราไม่ได้ต้องกลัวโลกนะ แค่ต้องรู้ให้ทัน หลงทางไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าไว้ใจผิดคนมันเจ็บ อย่าให้ความรีบ หรือความเหงา พาเราไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ โลกแม่งก็สวยอะ ถ้าเราเลือกถูก อยู่ให้เป็นคิดให้ทัน แล้วจะปลอดภัยในโลกที่มันซับซ้อนกว่าที่คิด